เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันคลิกสัก ห้าสิบห้า รอบ แล้วก็กด start อันนี้เดี๋ยวทดลองนะครับสามรอบก็พอ นี่นะครับก็เริ่มคลิกแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวโปรแกรม Auto Click นะครับ หรือว่าคลิกอัตโนมัติ โดยที่สามารถที่จะคลิกได้หลายๆตำแหน่งนะครับ โปรแกรมนี้นะครับชื่อว่า Polarbytes Auto Clicker สอง นะครับ ค้นหาได้จาก Google ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ก็คือโปรแกรมที่เป็นรูปมือตัวนี้ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมา ก็จะมีในส่วนของ number of repeat ก็คือให้ auto click นะครับ กี่รอบ ถ้าเราใส่ศูนย์นะครับ มันก็จะคลิกไม่จำกัดก็คือคลิกเรื่อยๆ จนกว่าคอมจะพังนะครับ Auto Click ก็คือเริ่มการคลิกได้นะครับ Stop Click ก็หยุดการคลิก Option ก็คือการตั้งค่า Hotkey นะครับหรือว่าคีย์ลัดของพวกนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีช่องแกน x แกน y นะครับ ก็คือตำแหน่งของหน้าจอนั่นเอง Pick ก็คือการกดเพื่อทราบตำแหน่งของจุดที่เราต้องการจะคลิกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลิกขวา ถ้าเราไม่ติ๊กก็จะเป็นคลิกซ้าย ต่อไปนะครับเป็นเวลาในการคลิก ก็จะมีหน่วยเป็น millisec ถ้า หนึ่งพัน millisec ก็เท่ากับ หนึ่ง วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกด pick ให้ดูนะครับ ตรงนี้เมื่อเรากดมานะครับ เราก็อยากให้มันคลิกตรงไหน สมมติว่าผมอยากให้คลิกตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ ตำแหน่งแกน x แกน y นะครับ ของหน้าจอก็ขึ้นมาแล้ว ก็ให้มันคลิกปุ่มนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ หนึ่ง วิ ผมก็ตั้งไป หนึ่งพัน แล้วก็กด add position ต่อไปนะครับ ผมจะให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกตรงนี้ ก็จะได้เลขตำแหน่งมานะครับ ตรงนี้ให้คลิกสัก ตรงนี้ให้คลิกสัก ห้า วิ ก็ใส่ ห้าพัน เข้าไปนะครับ แล้วก็ add การทำงานเดี๋ยวมันจะคลิกตำแหน่งบนก่อนนะครับ หนึ่ง วิ แล้วก็คลิกข้างล่าง ห้า วินะครับ เดี๋ยวให้มันทำสัก ห้า รอบ เริ่มดูนะครับ นี่นะครับ คลิกแล้ว ตรงนี้นะครับ ห้า วิก็จะรอนะครับ ก็ไปคลิกข้างบนอีก แล้วมาข้างล่าง นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ stop ไปเลย อันนี้ก็คลิกขวาลบได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับเกมโยกังอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เกมโยกังแชทห้าสิบครั้ง เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเวลาเราจะแชท เราจะคลิกตำแหน่งไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันแชทข้ามเซิร์ฟนะครับ แบบที่เขาแชทกัน ห้าสิบ ครั้งนะครับ ตำแหน่งแรกที่ผมจะแชทนะครับ ผมจะแชทตามรูปแบบนี้ คลิกตรงนี้นะครับ ประมาณสักสองวิ แล้วก็เลือกไอคอนนะครับ ตำแหน่งนี้สักสองวิ แล้วก็อันนี้สักสองวินะครับ แล้วก็ให้กดตำแหน่งนี้นะครับ หนึ่งครั้งเพื่อที่จะปิดหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งประมาณสักสองวิ ก็จะแชทแล้วนะครับ ในระหว่างที่แชทผมให้มันหยุดรอประมาณสักสิบสามวินะครับ แล้วก็ทำวนไปนะครับ มาดูวิธี เดี๋ยวผมจะให้มันคลิกนะครับ ตรงนี้ ประมาณสักสองวินาที ก็กด แอด ได้เลย ต่อไปก็ให้คลิกรูปหัวใจ ก็สองวิเหมือนกันนะครับ ก็แอดไปเลย ต่อไปผมก็ให้กดรูปฟันยิ้ม สองวิเหมือนกัน แล้วผมก็ให้มันคลิกตรงนี้ออกนะครับ ก็คือคลิกตรงไหนก็ได้ แต่ผมจะให้มันคลิกปุ่มส่ง อันนี้ก็สักหนึ่งวิก็แล้วกัน แล้วก็ให้คลิกส่งแล้วก็รอประมาณ สิบสาม วินะครับ ก็ตำแหน่งเดิม เมื่อคลิกเสร็จแล้วก็ให้มันรอ สิบสาม วิก็ใส่ หมื่นสามพัน เข้าไป แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันคลิกสัก ห้าสิบห้า รอบ แล้วก็กด สตาร์ท อันนี้เดี๋ยวทดลองนะครับ สาม รอบก็พอ นี่นะครับ ก็เริ่มคลิกแล้ว ชัดแล้วนะครับ อันนี้มันจะรอประมาณ สิบสาม วินี่นะครับ ก็เริ่มคลิกใหม่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การคลิกออโต้แบบหลายตำแหน่ง โดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Auto Clicker by Polar เวอร์ชันสอง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ